สินค้ายอดฮิตครับ นี่เป็นไง ฝีมือการเจาะของน้องสุรชาตินะฮะ นี่ นี่นี่เอาแกะดิแกะดิโอ้โหเป็นไง แอคอาร์ตโอ้โหเลย โอ้โห นี่ โอ้โห เออเออ คนคิดค้นนี่มันสุดยอดจริงนะไอ้คนตัดไม่เท่าไหร่หรอกจริงแล้วเอาวางเลย โหอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ลมเข้าแบบกระจายเลยนะ นี่มาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ส่วนมากลูกค้าจะใส่หนึ่งคู่ครับ แต่ถ้าอยากเฟี้ยวก็สองไปเลยฮะ ของมันต้องมีอยู่แล้ว นี่ บ้าหล่อขึ้นทันที ดูดิ เอาวางอีกวางอีกวางอีก ตายตายอะไรจะหล่อขนาดนี้ ดูดิ โอ้โห สุดยอด แล้วยิ่งใส่ขากระป๋องเราไปอยู่แล้วนะ เฟี้ยวเลย เข้าคู่เลย ดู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  นี่ ต่อเนื่องโหลูกค้าคนนี้เขาสุดครับ เขาใส่ครบเลย นี่ตรงรุ่น ตรงรุ่น ของมันต้องมี นี่ ถ้าอยากรู้ว่าใส่แล้วดียังไงไปหาดูเอาไว้ขี้เกียจโม้แล้ว